มาในส่วนของวันหยุดยาวนะคะ ที่ใกล้จะมาถึงนอกจากเทศกาลตรุษจีนแล้วที่หยุดยาวก็คือสงกรานต์นั่นเองนะคะ
ค่ะ อา
ซึ่งประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะก็มีมติเห็นชอบนะคะกำหนดให้วันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษค่ะ เนื่องด้วยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนะคะ มีประชาชนจำนวนมาก จะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนา แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวไปยังจังหวัดต่างๆ ซึ่งทำให้การจราจรเกิดความหนาแน่นและติดขัด ดังนั้นเพื่อให้เกิดการกระจายตัว และมีความคล่องตัวในการเดินทาง รวมทั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยว ภาคบริการ และเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศนะคะ จึงเห็นควรกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษจำนวนหนึ่งวันค่ะ
ทั้งนี้นะคะ การกำหนดให้วันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษอีกหนึ่งวัน จะทำให้มีวันหยุดราชการติดต่อกันรวม ห้า วัน นั่นก็คือตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสอง ไปจนถึงวันอังคารที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ